รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มุมแดงลูกแก้ว พอเพชรต้อนรับคุณวิโรจน์ทองมี นะครับวันนี้ก็มาด้วยขอบคุณครับ ลูกแก้ว พอเพชรพิรุณ น้ำเงิน แสงจันทร์ ส.วีระชัย
ใช้ชีวิตแบบไหนจะทำมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเราบางทีทำมันต่างกันไม่ต้องไว้จากเดิมก็ได้กันแล้ว
ปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะครับ คาดเข็มขัดคู่ต่อไปนะครับ
คู่นี้นอกรอบครับคู่นี้ต่อนอกรอบนะฮะ แดงครับแดงได้ลูกแก้วครับพอไปดูน้ำเองก็แสงจันทร์ส.วีระชัย แล้วก็รายการของ เสี่ยบุญยังครับ 15 เมษายน ที่วัดมุจลินครับทาราคนได้มีการชิงแชมป์มวยสยาม3รุ่น มีคุณพิโรจน์ทอมีทำคู่มวย นัดใหญ่ครับ แล้วก็เปิดชมฟรีด้วย วันที่ 15 เมษายนที่ วัดพระธาตุมุจลิน ตะโกครับสวี จะโดยเสียบุญยังอามชอจัด คู่นี้นอกรอบต่อนอกรอบครับแต่ลูกแก้ว พอเพชรพิรุณนั่นเองก็มาแสงจันทร์ส.วีระชัย แล้วก็รายการวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่สนามมวยโรงเรียนวัดท่าทองตำบลบางกุ้งครับ สนามมวยมีราคาจะโดยจบกจมอง25 คู่ แล้วก็ไป 28 เมษายน วัดเววนชยาครับ 23 กุมภาเนี่ย 28 กุมภาแล้วก็ 23 กุมภาก่อนหน้านี้ ที่สนามมวยหน้าอำเภอพระแสง 23 กุมภา คนนี้นอกรอบนอกรอบ คนนี้แดงนี่มาลูกแก้วน้ำเงินก็แสงจันทร์ส.วีระชัย อ้าว คนนี้5 ยก 2 ไป 2ต่อเลย คนนี้แดงท่าชนะ น้ำเงินมาพังงาน้ำเงิน แสงจันทร์ส.วีระชัยเนี่ย คนนี้มาเรื่อยยกหนึ่งเลย อ้าว มีบัตร แต่เดี๋ยวซ้ายออก ซ้ายออกลูกแก้วเอา ซ้ายติดไป โต้ไม่หนีไม่หนีชนนะ เอาดิเอาดิ วันนี้นอกไปนอกไปนายยังไม่อยู่ นะครับ กระเด็นสนามมวยวัดบางปอนี่หมู่ที่9ตำบลท่าเคย แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ผู้ใหญ่วิชัยมีสมบูรณ์เจ้าของพื้นที่ด้วย บนเวทีนี่ซุปเปอร์ออยซุปเปอร์ออยบนสยาม นี่อยู่บกกับ ทีมเชษฐ์เรนิน กระเดมาทำข่าวมวยหญิง เอาเดิน ตอนนี้เดินมาเดินมาบัวพังงาแสงจันทร์ ขยับขยับ กระเดมาซ้ายออกลูกแก้วอ่ะเอาเร่งหน่อยเร่งหน่อยออกเลย เอาผู้ออกหน่อย แฟนมวยเขารออยู่ครับรออยู่รออยู่ กระเดมีจาบ้าระนอง เทียมพงระนองอีกแล้วเอ้ย โดนทีบ กระเดมวยหญิงล้วนๆเลยครับมวยชายไม่กี่คู่หรอก ขยับขยับแสงจันทร์เอาซ้ายโต้เลยเอา คนนี้5 ยก 2 พัก 2เอา แดงแดงมีคุณน้อยบ่อได้นะเอาหมดยกหนึ่งครับหมดยกหนึ่ง ลืมดูอ่ะเอา มาเริ่มยกสองต่อเลยยกสอง 27วัดดาโท28ในวัดเบบนนั่น100 บาทนะนวิทย์บอกเหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงด้วย เอา แดงลูกแก้วน้ำเงิน แดงไม่ได้มาแสงจันทร์โสวีราชัย เอา เดิน นาทีไม่หลวมซ้ายโดกเองเอาโต แสงจันทร์เต็ม แต่ที่ซ้ายดีด้วยลูกแก้วแต่ซ้ายซ้ายโดกเอง คู่นี้ รอลุ้นเลย อุ้ยมีศอกด้วย เอาดิ เอาดิ กรรมการไม่แยกเอาไปอย่าพูดออกเลย มีหมดเลยมีศอกมีเข่า เอาเสียบเสียบนายดอกเองเอาโต เอาอุ้ย ลูกแก้วโดนขวาแล้วตัว ถอดนิดถอดนิด เอา บ่หยันบ่หยัน ค่อยมาค่อยมา เอา อุ้ยโดนเอาเสียบเสียบ ยุ่งแล้วยุ่งแล้วยุ่งแล้วเอาอุ้ย โดนศอกลูกแก้วโดนเอา เสียบ เอาศอกเลยศอกเลยเอาโดนมาถอยถอย คู่นี้5 ยกมีความหมายมีความหมายมีความหมาย ย ยกเลยแยกเลย แยกเลยแยกเลย อะไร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  เหยียบสายไฟไม่ได้นะฮะ เหยียบแล้วช็อตทันที โดนเบรกโดนนับเลยครับ แสนจันทร์ อ้าวไหวไหมไหวไหมเอา ยกสองต่อ เรียบร้อย วัดบางปอครับ เรียบร้อย วัดบางปอ โดนชุดนี้ ชุดใหญ่ของลูกแก้วแล้ว ยกสอง และมวยคู่ต่อไปชิงแชมป์ว่ารุ่น 43.2 ระหว่างน้องไอ